บ่ให้รูดจังซั้นบ่สังเกตไว้ยามข่อยหั่นเจ้ามักรูดเฮ็ดไปรถเฮ็ดไปรถกระซังมันบ่แม่นบ่แม่นเอาเฮ็ดพานี่
โอ้
พาก่อน พาค่อยหยดพานี่ออก แล้วก็ตัดนี่ ครับ ล่างมา ประมาณนี้
เอา
นี่ครับ ใส่มันอยู่ในนี่แล้ว
ครับ
แต่แค่ปาดหน้า
ปานาโอ้สองรอบ
ปาดอยู่นี่แล้ว
ได้
ปาดหน้าไว้
บางๆครับ
เอาเนี่ย
โอเค
ค่อยๆ
ค่อยๆแล้วมัน
สวัสดีครับกี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
เอาพี่มี
ยกขึ้นยกขึ้น
เมื่อวานโดนฝน
ครับนะ เดี๋ยวเฝ้ากันเอามีดบ้างก่อน
เอามีดมาก่อน
อย่าเฮ็ดแห้งอย่ากดแห้ง ล็อกมือล็อกไว้เออ
ที่วาง
ค่อยๆเฮ็ดไปบ่ต้องเฝ้าถ้าเฝ้าบ่เป็น
ครับได้พี่เนาะ มันหลายอยู่เลยเนาะ
บ่เป็นหยังซะมันล่ะ
ติดหนามัน
เพิ่งมาส่งเหรอ
หนามัน
เพิ่งมาส่งเมื่อกี้
แม่ครับพี่เนาะ
แปะแปะสีมันจะได้ ถ้าจะแปะสีปั๊บมันจะเปื้อน
โอ
ต้องแปะ
้
ว่างว่างต่อ
โอเค
เอา
ลากครั้งเดียวแล้วเหรอพี่
บ่แม่นบ่แม่นด้านบางยาถูกแล้ว
นี่บ่พี่
เออด้านบางยาถูกแล้ว เอาไส้อะไร
ท่านจะพืชเนี่ย
ธัญพืช
ในหมอนี่แหละ
ครับเอาว่าขึ้นเรื่องมา
เอาว่างไปทั้งไหนล่ะว่างไปเขียงว่างไปเขียงว่างไปเขียง
เอา ครับ อันนี้วางอย่างนี้
เออนั่น
ยังไงต่อ
ตับตับตับ ล้วงหลังด้วย ตับ เจ้าของมันจะกิน
ครับ ครับ แล้วครับผม
คนละขวด ไอ้นี่น้ำแข็ง ใช่ไหมของไม่ชอบน้ำแข็ง
เอามาก็ได้เอามาแล้วก็ เด้อเจ้า
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้เยอะไปไหมพี่
บอหลายดอกได้เยอะ
ต้องงะก่อนใช่ไหม
สังขยาสาม
พี่สังขยาสามครับ
ครับผม
โอ้พี่สวัสดีครับ
ขายของครับ
ครับโอเค ครับกินดีกว่ากันนะ
น้ำ
อันนี้นะใช่ไหมอันนี้มันหน่อยโพดได้เนี่ย
โอ้ขอบ บอกหน่อยบอกโอ้เขา
เออหน่อยโพดหน่อยโพดเขา
โอ้เขาต้องเพิ่มอะไรพี่เพิ่มใหม่ป่ะ แล้วเขาทำป่ะ
ต้องสังเกตหลายๆคนนั้นไม่มานะวันนี้
มา
น้องหนึ่งนะ
มาเดี๋ยวมา
กำลังจะมาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะฆ่าทีเดียวสองศพเลย
โอ้เพิ่นนัด3 โมงใช่ไหม
เออ
3 โมงเย็นไง
3 โมงเช้าคนนัดก็3 โมงเช้านี่ล่อมา3 โมงเย็น
ออกจากบ้านบ่ายโมง
ไปไหนกันมา
ไม่ต่างคนก็ต่างมาจากบ้านนั่นแหละ
โอเค
นี่ไงถึงรีบมาเนี่ยดาวมันเขาไม่เป็นปี ว่าจะผมก็บอกเขาจะปิดกิจการรีบมาเลย
เจอบ่ได้ป่ะพี่
ตักเทียเดียวตักจะไปยัดหลายเทีย
ว่า ป่ะครับ ได้ปะ
จะยัดลงเลือกหลาย
โอ้ครับ
ไปเครื่องก็ได้มันจะไหลลงไปเอง
โอ้ครับไหนนะ
เออนั่นแหละ
พอ
เออนั่นแหละโอเค
พอโอเค
เอาเรียง
ครับ
เอา ฟังไหมครับต้อง
มาจากข้างหน้าคุณจากข้างหน้า
ไอ้เบิ้งดีๆอันนี้สองแถว
อ๋อสองแถว
เออ
สองแถวอะไรพี่
อันนี้สองแถวนี่สิบล้อ
รถเมล์ตรงไหน
ตัวนี้บ่มี
มาตรงนี้ใช่ไหม โอ้เป็นแล้ว เป็นจริง
ท่านกันดีเนาะ
ๆอะไร
ท่านกันดีเนาะ
ครับ ลองว่า
จากนี้ต้องอยู่จังใหม่
ลิเกรถเมล์รถด่วนรถทัวร์รถไฟระวังให้ดีขอบคุณครับรางวัล
ไอ้เบิ้งนี่แค่ตั้งสิ นี่ ตัดเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
เบิ่งนี่
อ๋อเราไม่ได้ตัดตรงกลางใช่ไหม
สังเกตมือสังเกตบ่จะตัดตรงกลางสังเกต
ครับ มือต้องครับ
แต่ว่าขนมปังตัวต่อไปอาจจะไม่ได้หั่นแบบนี้หรอกก็เฮ็ดเป็นก้อนกลมเลย
อ๋อที่จะทำเป็นส่วนตัวแบบ
ก้อนกลมแล้วมันสิง่ายมันจะบ่ได้หั่นแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
เอาสองชิ้น กินก่อนยังไม่ทันทำอะไรกินก่อนแล้ว
ผ่าเครื่อง
อ่า
ผ่าเครื่องแล้วก็ตัดใส่สังขยา
ครับ
ไอ้นี้
ผ่าเครื่องแล้วตัดใส่สังขยา
เผา
ช้าๆนะทำไมช้าสังขยานะ
เวลาเปิดก็เปิดให้มันปิดให้มันด้วยค่ะ
โอเคขอโทษ
เราอย่าปิดอย่างนั้นปิดมือเดียวไปแล้ว ต้องสองมือ
น้องน้องช่วยปิดหน่อย
อ๋อได้ครับ ช่วยครับมีผู้ช่วยอยู่แล้ว
เนี่ยต้องปิด ดึงหนึ่งกึ่งแล้วปิดดึงหนึ่งกึ่งค่ะแล้วปิดมาเลย
ป้า
ต้องถอยหลังขึ้น
นี่คุณครู
ต้องถอยหลัง1 กิโลใช่ไหม
ผ่าเครื่องแล้วก็ตัดแล้วก็ใส่สังขยาเด้อ
ครับ
อันนี้น้ำพริกเผา
โอ
แล้วน้องห้นึ่งอยู่ไหนตอนเนี้ย
กำลังมา
แล้วทำไมคนนั้นไม่มาเมื่อเช้าเนี่ยถามมันหรือยัง
คนไหน ไม่ได้ แต่ถามเมื่อเช้าแล้วแหละ พอบอกว่าจะมาเช้าก็เงียบไป
ผมก็ไม่ได้อ่านไลน์หรอกไม่รู้เขาไลน์มาหรือเปล่าไม่ค่อยมีเวลาอ่าน วันนี้นึกว่าจะขายไม่ได้นะโมเมนต์ทั้งสั้น โมเมนต์ทั้งสั้น
คนละหมอง
อะไรบอกให้สังเกตเบิ่งยามเฮ็ดนั่นเฮ้ยเนาะ
โอ้โหน่าดีกว่านะแค่นี้
นี่เฮ็ดจังซี่
โอ้ต้องเอาตรงปลายเลยใช่ไหม
บ่แม่นจังซี่เด้ ปึ๊บปึ๊บนี่เดี๋ยวสิมากับมุน้แล้ว
โอ โอ้โห ลงตรง
เดี๋ยวประมาณคู่ปีแล้ว
เฮ็ดสังขยา เฮ็ดได้เบิ่ง
เดี๋ยวกลับบ้าน3 กล่องนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหมดอีก
วงจะกินอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
นี่
ครับ
เอาเฮ็ด
เอาดิโก้ใช่ไหมดิโก้
มาถึงยังไม่ทันเรียนเลยกินแล้วก็กิน
เนี่ย
อย่างเดียวเลย
ไปก่อน ที่เรียนอ่ะก็ไปทำที่บ้านอ่ะ ภาษาอย่างนี้พี่บอกไม่ไหวแล้ว
จะบีบแห้งหลาย
โอ้ผม
เพราะมันยัดลงเลย
บ่ครับ
สังเกตเบิ่งสังเกตเบิ่งมือข่อยเบิ่งสอดข่อยว่าง
ครับ
ว่างทำนี่ เพิ่มมันสิงามแน่นอนเห็นบ่ล่ะมันต่างกันบ่
อ๋อครับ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 
มันสิไหลลงไปข้างล่างเอง
โอ้ครับ
โอ้เอ๊ะบอกว่ามันสิไหลลงไปเองยังยัดลงไปเบิ่ง
ก็บอกฟังอีกแล้วเนาะ <laughs> เรียนรู้ก่อน
แน่อีกแล้วบ่แม่น
บ่แม่นบ่เอ้า
มันต้องปาดบ่แม่นดึงซ่อนออกเลยสังเกตเบิ่งซ่อน บ่ได้คือบ่ได้เด้บ่ผ่านเด้บ่ให้ผ่านเด้ นี่เห็นบ่นั่น้น่ะ
โอ โอ้ปาดให้มันฟูใช่ไหม
เออ เนี่ย
โอ้โห บ่ต้องยัดโอเค
นั่น มาแล้วนั่นน่ะ
เอาครับ เห็นนะโอเคไหมพี่
โอเค เอาเลยจัดเลย
จัดเลย
ยกหม้อกันไว้
โอ้
ธัญพืชได้ยังอ่ะธัญพืช
แถวไหน
ธัญพืช
อ่อนเลย มัน
ออกมาใส่เลยเอามาเลี้ยงเลยประเทศนี้
ครับ
ธัญพืชได้ยัง ต้อง
ธัญพืช
ดูว่าแป้งนิ่มเปล่าเนี่ย
แตะลงแตะดู
โอเค
โอเค
ร้อน
ได้ เอาไปด้วย
เอาว่างข้างหลังตู้ แล้วก็เอาเนยสองชิ้นนั่นมาหั่น
เนย
เนยสองชิ้นที่ท่าไว้นี่
ครับเอาออก
นี่ เอามาหั่นปิดนี่มาก่อน
ครับทำเหมือนเดิมป่ะพี่อย่างนี้นะ
หั่น หั่นตัดเครื่องแล้วก็จุ่มน้ำตาลแล้วไปว่าง
ก็
จะกดแห้งจะกดแห้ง จะจับหน้าเนย
โอ้ ครับ โอ้แต่
บ่ให้รูดจังสันบ่สังเกตไว้ย่ามข่อยหั่น เจ้ามักรูด จุ่มน้ำตาลระว่างแถวเนย
น้ำตาลมาครับตรงนี้ป่ะพี่
เอาแตะซื้อกับพ่อเออนั่นล่ะแตะซื้อกับพ่อ ว่างกันเลยเออ
ไม่ โอเค พี่นะพี่
โอเคปิดเลย เดี๋ยวค่อยๆเลี่ยนรูปไปทีละน้อยเอา
ครับ
โอเคครับผม